ใครจะได้แต้มแรกไปครับ คู่นี้ โอเคครับฟึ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 บอ่ะเรียบร้อยนะฮะเซอร์เช็คง่ายหน่อยครับจะยากก็ตรง killer นะ โอเคครับ คุณเคเคนะตรงนี้ฮะ killer มาโอ้โห เล่นเป็น Wraith ครับคุณผู้ชม ตัวไล่ตีนะฮะ เดินหาอยู่ครับวนยาวๆครับวนยาวๆยังไม่เจอใครครับ เปิดประเดิมมาด้วย killer ที่สายเดินอีกแล้วแฮะ ยังไม่เจอเลยครับ ตรงนี้ก็นิ่งจัดเลยนะ เห็นหรือยังครับเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงมาแล้วด้วยนะฮะแล้วเจอแล้วนะฮะ เจอแล้วครับเอาเสียงเมื่อกี้นี่น่าจะ bug เราอะจริงๆเซอร์ไม่ได้ยินนะแล้วหูยหวดไม่โดนเสียดายจัดจัดเสียดายมากเลยครับเมื่อกี้นี้ฮะ จังหวะฟรีหนึ่งครั้งกลายเป็นไปได้ที่เหลือครับซ่อมเลยครับรออะไรแล้วฮะรู้ว่าเจอคนอื่นแล้วนี่ที่เหลือซ่อมเลยครับพังไม้ไปครับ killer killer ไล่ต่อยาวๆครับไล่ต่อยาวๆใช้ skill ก่อนครับ โอ้ใช้เป็น ดู ตัวเนียนด้วยแฮะ killer ตัวนี้ถ้าปรับมาให้ตอนหายตัวมีจังหวะแบบพุ่งได้ไวๆจะดีมากเลยครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะแต่ก็เป็น killer ที่เดินไวมากเลยครับถ้าใช้ add-on เพิ่ม speed ครับพยายามจะมาดักนะฮะพยายามจะมาดักครับเอาละฮะหลบมุมมาตีโดนแน่นอนหนึ่งทีครับผมรอบนี้ เข้าไปเล่นบ้านเล็กก่อนครับเซอร์ วนไม้นะฮะวนไม้ครับตัดสินใจกันหน้าต่างเลยแล้วกันฮะเอาแล้วครับมี perk ซะด้วยครับมี perk ซะด้วยครับเซอร์แย่แล้วครับอันนี้ไม่ทันนะเนี่ยแต่ว่าวนไม้ด้านหน้าครับวนไม้ด้านหน้าแล้วโดนพังโทเทมไปแล้วครับ โดนพังโทเทมไปแล้วครับผม พังไม้ไปแล้วตอนนี้น่าจะสามไม้แล้วครับไล่ต่อด้านหน้าซ่อมเสร็จไปหนึ่งเครื่องครับ See you tomorrow ตรงนี้วนต่อยังไงดีครับพยายามจะหมุน moonwalk มาแล้วแย่แล้วครับไม้นั้นไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับโดนตีแน่นอนหนึ่งทีเอาตีไม่โดนเองเสียดาย โอ้โหแล้วตายยากไปครับ อีกไม้หนึ่งด้วยครับโซนนี้เล่นไม่ได้แล้วนะโซนนี้ไม้หมดแล้วครับ ต้องต้องวิ่งฉีกไปโซนตรงข้ามแล้วครับคลอเดต โอ้โหตายยากก็ใช้ไปแล้วไม่ทันแล้วครับเสียคลอเดตก่อนแน่นอนครับ อือหือตอนแรกผมคิดว่า killer ตัวนี้ไม่น่าจะได้เห็นใน Pro League แต่ก็มาได้เห็นแฮะ ผมว่ามันไล่ยากมากนะครับ เพราะว่าเซอร์แต่ละคนสี่คนนี่คือจุ๊กเก่งๆกันทั้งนั้นนะฮะมีรอช่วยอยู่ครับเหมือนเดิมเลยนะฮะจังหวะจากใจครับ ใส่ perk อะไรมาฮะถ้าจะรอช่วยคนแรก killer เดินมาแล้วนะครับแต่เหมือนจะเดินกลับไปแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับ killer อยู่ไหนครับเนี่ย killer ไม่แน่ใจเหมือนกันออกไปไล่อีกคนนึงครับ มาไล่เคเคนะฮะตอนนี้เอายังไงครับ wind walk กลับไปแล้วครับผมกลับมาจะซ้ำคนเก่าแต่ผมไม่ได้อยู่โอโอเคเห็นแล้วฮะเห็นแล้วครับเห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วครับผมไล่ตามไปยาวๆครับด้านหน้ามีกระโดดได้ครับตัดสินใจยังไงครับตัดสินใจยังไงครับต้องต้องมาแล้วฮะขายติมขายติมตรงนี้มีเพื่อนช่วยรับ damage ไหมไม่มีครับไม่มีกดตายยากแล้วรอดมาได้ครับผมแล้วไงจะวนกลับไปยังยังยังแล้วกระโดดมาแบบนี้เรียบร้อยครับจูตรงนี้วนมันรอบสั้นไปหน่อยครับ ยื้อยากมากๆนะฮะก็โดนเก็บกันไปครับ ตัดสินใจโมริคนนี้ไปเลยแล้วกันครับผมเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้ stage สองด้วยนะฮะ จังหวะจากใจรออยู่ครับ ซ่อมเครื่องนี้ไม่ได้นะครับ เพียงไปเช็ค killer นะฮะมองว่า killer อยู่ไหน เห็นนะเนี่ยโอเคเห็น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 ฮะเห็นฮะ เห็นครับไปแล้วฮะไปทางบ้านเล็กครับต้องแจ้งดีๆนิดนึงนะฮะฉีกมาบ้าอู้เปิดกล่องมาได้ของดีซะด้วยแล้วพยายามจะฮิวครับ ยังดีที่ฮิวเสร็จพอดีเลยครับผม ฮิวเสร็จพอดีเลยครับ killer กันหน้าต่างได้ครับกันหน้าต่างได้ครับเอาไงครับ รออยู่ครับแล้วกันหน้าต่างแน่นอนครับกันหน้าต่างแน่นอนตรงนี้ต้องวางไม้แล้วครับวางไม้บ้านเล็กไปก่อนนะครับผมเนี่ยกุญแจครับเปิดมาได้ด้วยครับ ทีม Seeyoutmr วิ่งฉีกไปก่อนครับ เค เค เจอ killer ดักแล้วครับตรงนี้ไม่มีไม้ให้เล่นแล้วอ่ะไม่มีไม้ให้เล่นแล้วครับโดนแน่นอนครับปราดเปรียวไม่ได้ใช้ครับแต่ก็เป็นมุมที่ค่อนข้างไกลทีเดียวครับผม ฝั่งนี้ซ่อมมาไม่ทันครับผมว่าไม่ทันแน่ๆครับ เราต้องลุ้นว่า killer จะรู้หรือเปล่าด้วยนะ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทเทมไฟก็พังไปแล้วด้วยนะครับลากมาแขวนก่อนเลยครับ ตัดสินใจใช้กันหน้าต่างครับเป็นหนึ่งใน perk พิเศษนะฮะที่ห้ามใส่ซ้ำกัน โอ้โหแย่แล้วเช็คผิดเครื่อง โอ้โหสวยเลยสวยเลยครับโอ้แต่เสียดายครับที่ไม่ได้ซ่อมต่อครับถ้าซ่อมต่อเมื่อกี้ทั้งคู่นี่ต้องบอกว่าได้แน่นอนครับแล้วกลายเป็นโดนพังเครื่องไปก่อนครับผมเจอ killer ขู่ฮะ คือมุมนี้มันเล่นไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ไม้มันหมดแล้วแล้วเขาเห็นครับ หรือเปล่านั่นไงเห็นครับโดนตีออกมาจากขวามือไม่ได้ยินเสียงครับเมื่อสักครู่นี้ครับแอสโตรเองวิ่งฉีกไปเลยฮะจังหวะจากใจพยายามจะซ่อมต่อ killer จะเดาใจได้ไหมครับ killer จะเดาใจได้ไหมครับ killer อ้าวแล้วนี่ลากมาเหรอ โอ้โหลากมาครับลากมาผมฝั่งนู้นมันเล่นไม่ได้แล้วกลายเป็นเจ็บอีกสองครับเจ็บอีกสองเอายังไงอะฮะแบบนี้ แย่แล้วครับ อันนี้พังเครื่องเดิมนะฮะ เป็นเครื่องที่ต้องคุมซะแล้วครับต้องให้แอสโตรหรือเปล่าครับเอาไงดี รอจังหวะอยู่นะ ช่วยไม่ได้แล้ว stage สองไปแล้วครับ stage สองไปแล้วครับ killer rage ครับมันวิ่งไวเหลือเกินครับไม่มีที่ให้หนีแล้วครับมุมนี้ฮะไม่มีที่ให้หนีแล้วครับพยายามจะมาเล่นบ้านเล็กครับกระโดดได้อยู่นะฮะแต่หลอกไฟมาแบบนี้เขาไม่กระโดดอยู่แล้วครับเสียดาย killer ไม่ได้ไล่ต่อครับแย่แล้วโดนยื้อครับเป็นจังหวะดีแล้วครับอีกคนหนึ่งต้องช่วยนะฮะเอายังไงครับวิ่งฉีกมาครับผมจังหวะนี้แล้วกระโดดไปแล้วเอาไม่ได้ช่วยครับไปซ่อมเครื่องเดิมแน่นอนครับโอ้โหซ่อมเครื่องเดิมครับที่ killer พยายามจะคุมไว้ก่อนหน้านี้ สวยแล้วครับ ตรงนี้กลับมาเช็คคนเก่าอ้าวเจอครับเจอครับแต่เขาช่วยทันครับเขาช่วยทันครับผมช่วยทันแล้วติดบอโร่ด้วยครับกาจะซ้ำคนเดิมครับเอาเอาแล้วงานเข้างานเข้า โอ้คิดว่าไม่มีครับ ฉีกก่อนมาฮะเคเค ด้านหน้ากระโดดได้อยู่ครับเหลือแค่เครื่องเดียวแล้วครับอีกสองคนต้องรีบซ่อมครับอาจจะไม่ต้องฮิวแล้วก็ได้นะนี่ข้ามหน้าต่างกันมาแล้วครับกันหน้าต่างแล้ววางไม้ปั๊บวางไม้ปั๊บคือแบบนี้หลบยากครับ มันกำแพงมันกั้นตัวเองอยู่นะฮะ เรียบร้อยครับโดนเงินไปครับเคเค อุ้ยใจเย็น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  <laughs> ฮิวให้ก่อนแล้วกันฮะ เรื่องที่จะเน้นเกมยาวดีกว่าครับเพราะว่ากุญแจนี้นี่เสียแล้วนะต้องมาเก็บนะฮะ ก่อนหน้านี้ stage สองไปแล้วเรียบร้อยครับ เอาละครับ ฮิวแล้วด้วยกลับมาเช็คก่อนแล้วกันถ้า killer รู้ว่ามีกุญแจน่าจะกลับไปวน hook นี้ฮะ นี่ฮะสามเครื่องถือว่าไกลครับมีเครื่องไกลๆอยู่เครื่องหนึ่งแล้วสองเครื่องใกล้ครับในโซนบ้านเล็กซึ่งเป็นโซนที่เล่นไม่ได้แล้วนะเช็คกุญแจด้วยครับ ว้าวฮิวกันเสร็จเรียบร้อยครับ ใครจะไปเก็บดีครับเนี่ย อันนี้คือวัดใจเลยนะฮะว่า killer เขาจะเช็คกุญแจไหมถ้า killer วนกุญแจก็เป็นจังหวะที่จะซ่อมได้ โดนแล้วครับกระโดดไม่ได้ครับ เนียนไม่ได้ครับเจอ killer raid ครับที่ใช้ add-on ส่งนะฮะ สีม่วงครับคุณผู้ชม ตรงนี้ยังไงต้องรีบวางไม้ครับรีบวางไม้แล้ววนไม้ก่อนครับยื้อเวลาครับยื้อเวลาหลอกพังสวยอยู่ครับหลอกพังสวยอยู่ครับแล้วไงฮะจะกระโดดหน้าต่างครับกระโดดไปแล้วครับกระโดดไปแล้วกระโดดกลับครับกระโดดกลับครับผมไม่มีที่แล้วครับไม่มีที่แล้วโดนตีแน่นอนครับรอบนี้ครับเรียบร้อยครับ จังหวะจากใจครับนอนอีกหนึ่งท่านครับ เหลือสุดท้ายแล้วครับจะมาเก็บกุญแจเหรอ วิมันเนียนไม่ได้อะดิตัวเนี้ย เนี่ยมันโอ้แย่แล้วฮะ มันเนียนไม่ได้คุณผู้ชม เนี่ยเจอแล้วเนี่ยอ๋อหอ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วครับเปิดไฟมาปั๊บตีไปก่อนหนึ่งทีครับแอสโตรโดนครับผมกระโดดหน้าต่างกันไปครับ กระโดดหน้าต่างกันไปครับด้านหน้ามีไม้เล่นเนี่ยไม้นี้อีกไม้หนึ่งครับ killer รู้อยู่แล้วว่าหลบอยู่ตรงนี้ฮะตัดสินใจยังไงครับ moonwalk กลับมาแล้ววางไม้ได้ครับผมวาง stun กันไปแล้วเจอกุญแจครับเก็บกุญแจครับ killer ยังไม่ได้พังไม้นะฮะ ยังไม่ได้พังไม้ครับ เอายังไงฮะ ได้เวลาเปิด perk นี่มีหลุด hook เองด้วยครับตรงนี้ยังไล่ต่อครับไม่รู้ว่าเอ่อหลุมอยู่ไหนเหมือนกันนะไล่ตามไปยาวๆครับแย่แล้วฮะไม่ทันครับกระโดด เรียบร้อยครับกุญแจอยู่ที่คนนี้ซะด้วยครับ จะรอพลิกในจังหวะสุดท้ายนะคุณผู้ชมครับ แย่แล้ว ยากเลยแฮะ ทำไงดีครับเนี่ยแล้วแขวนถูกคนซะด้วยนะครับคือไปแขวนแอสโตรก่อนครับอุ้ยเจอหลุม เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ killer น่าจะรู้ครับว่าทำไมมันดิ้นดิ้นทำไมมันดิ้นดิ้นทำไมมันปล่อยปล่อยทำไมมันปล่อยปล่อยทำไมมันปล่อยเอาแล้วไม่ได้เช็คโรงงานไม่ได้เช็คโรงงานแย่แล้วครับกำลังจะรอดหนึ่งครับรออยู่แล้วครับรออยู่แล้วครับผมแล้วเจอแล้วเจอแล้วทันไหมทันไหมรอปิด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 ทันพอดี โอ้มีสายหน้าด้วยก็ไม่เอาไปเล่น โอ้แล้วโดนเก็บเลยครับ นึกว่าจะโชคดีแล้วครับเพราะเป็นคนสุดท้ายเนี่ย perk นี่มันไม่ได้ใช้อ่ะ มันใช้ไม่ได้ครับนี่เห็นไหมฮะถึงแม้ว่าจะโดนแขวนครั้งแรกก็ตามครับ โอ้เก็บสี่ด้วยแฮะกับ killer ตัวนี้นะครับเล่นเป็น Wraith ครับ แล้วเป็น Wraith ที่ไม่ได้ใช้กัน stun ด้วยนะคือแค่กั้นหน้าต่างอย่างเดียวครับผมนี่ยังมีไม้ตายอยู่รออยู่ด้วยในช่วงหลังก็คือโนวันนะครับ ข้อดีมีข้อเสียนะครับ killer โหลดผ่านไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้ว เฮ้ดู perk เซอร์ก่อนปึ๊บปั๊บโอ้เล่นสไตล์เดิมอีกแล้วเหรอ อืม เล่นสไตล์เดิมอีกแล้วครับ เอาละฮะ ขอบคุณบิดด้วยครับโอ้โหมาถึงก็เจอโทเทมเลย killer ตามที่ตกลงกันเอาไว้ครับเดโมกอก้อนนั่นเองครับ สี่ perk นะฮะไหลไปยาวๆครับอ้าวเรารู้แล้วว่าเป็นโทเทมอะไรครับ มาเช็คให้แล้วแล้วก็เคลียร์ไปแล้วอย่างไว เป็นโทเทมไฟ โทเทมพินาศนะฮะเมื่อกี้ ตรงนี้มาช่วยกันซ่อมก่อนครับ ซ่อมยาวๆยังไม่เจอใครเลยเหรอนี่ยังไม่เจอใครเลยเนี่ย ผมพยายามจะหมุนมุมโอเคฮะเจอแล้วล่ะครับเจอแล้วครับเดโมกอนครับตอนนี้พยายามจะวนอยู่ครับไม้ไม้เดียวครับไม้ไม้เดียวจะปล่อยแห่เลยไหมยังครับรอบหน้าต้องใช้แล้วฮะรอบหน้าใช้แน่ครับนั่นแหละฮะแห่มาโดนครับไม้พังไปก่อนอย่างไว เอายังไงต่อจริงๆเดโมกอนนี่จะเล่นเป็น combo โทสะก็ได้นะครับ เอาเลยฮะรอครับแห่มาไม่โดนครับผมตรงนี้ จุกหลบมามิโดเร่รอบนี้โดนแน่นอนหนึ่งทีครับจะเจ็ดสิบสองครับเจ็ดสิบสองยากครับมีแมสเทพให้เล่นอยู่ครับอันหนึ่งครับฉีกออกมาฝั่งซ้ายด้านหน้ามีไม้อยู่นะฮะวนก่อนครับวนก่อนจะกระโดดหน้าต่างครับกดตายยากครับหลบมาได้ครับ แล้ววางเลยแล้วกันครับสตันสวยงามครับซ่อมเสร็จไปแล้วสองเครื่องครับผมพอรู้ว่าไล่ข่าวติดต้นไม้ติดต้นไม้แย่แล้วไม่มีตายยากแล้วครับไม่มีตายยากแล้วครับผมด้านหน้าไม่มีไม้ให้เล่นครับตรงกลางครับเจ็ดสิบสองบนก็ไม่รอดอยู่ดีครับ จุกมาได้สองเครื่องก็โอเคแล้วนะจริงๆ แขวนไว้ก่อนครับ แพตตี้ยังรอใกล้ๆครับนี่ฮะใช้เหมือนเดิมอีกแล้วนะทีมนี้ ตรงนี้ซ่อมอยู่ครับคาวบอยเจอเสียง killer มาวิ่งฉีกก่อนละกันด้านล่างเองมาเปิดกล่องครับ ตรงนี้จะกระโดดหน้าต่างครับกระโดดหน้าต่างไปครับ มาตรงไหนเอ่ย น่าจะกลับไปแล้วครับ killer หรือเปล่าครับ มีวางหลุมไว้ด้วยนะฮะตรงเครื่องเครื่องนี้ครับ ยังไม่ได้พังเครื่องนะค่อยๆย่องไปครับคาวบอยค่อยๆย่องไปก่อน พินเทอร์ไลฟ์เองฉีกมาเปิดกล่องต่อเนื่องครับ ให้มิเนเร่เป็นตัวล่อซื้อแล้วกันครับแล้วนี่มาเจอเหมือนเดิมครับมาเจอทางฝั่งของตะไวครับรอบนี้กระโดดไหมฮะกระโดดไม่ทันนะฮะโดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วยังไงจะกลับไปคุมที่เดิมก่อนครับ โอ้โหแล้วเปิดกล่องมาได้เป็นพยาบาลคู่เลยครับผม เพียงจะวนสองจุดนี้แต่เครื่องเดิมไปก่อนครับคาวบอย ยังมีที่ให้เล่นครับไม้ไม้หนึ่งครับ killer พังเครื่องไปก่อนนะฮะฝั่งนู้นยังไม่มีใครช่วยเลยนะฮะเพราะว่ากะว่าจะขอแค่รอดคนเดียวก็ได้ละครับรีบซ่อมดีกว่าครับ killer ต่างหากครับที่ต้องร้อนใจครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยไล่ต่อแล้วครับตรงนี้มีสองไม้ครับมีสองไม้ครับ moonwalk กลับมาครับต้องต้องแห่แล้วครับและอ้าวไม่ได้เอ้า ไม่ได้วางไม้ครับโอ้โห นึกว่าจะวางแล้วเมื่อกี้ถ้าวางแล้ววิ่งฉีกซ้ายผมว่าน่าจะทันอีกไม้หนึ่งนะตรงนี้ไหลมาครับกะว่าจะช่วยโดนแขวนสองแล้วด้วยกะจะช่วยครับเอาละฮะกะจะช่วยครับปล่อยแห่มาแล้วครับเต็มหลังคลอเด็ดไปครับเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเกมจะพลิกปะเนี่ยเอายังไงครับเนี่ยเอาแล้ว killer ตามต่อทันทีเรามาดูมุมนี้ครับ พังไม้กันแล้วครับด้านหน้ายังมีให้เล่นอีกไม้หนึ่งครับโอ้โหตรงนี้เล่นยากเหมือนกันครับมันทึบนะฮะตีไม่โดนครับตีไม่โดนครับจะเช็คยังไงครับ moonwalk กลับมารอบนี้กดตายยากสวยครับผมกดตายยากสวยอยู่ครับสวยอยู่ครับยังยังครับยังครับแล้ว moonwalk กลับมาอีกแล้วครับกลายเป็นโดนวางไม้ไปก่อนครับผมตัดสินใจจะฉีกฮะตัดสินใจจะฉีกครับ killer ตามอยู่นะฮะ killer ตามอยู่ครับน่าจะข้างหลังนั่นแหละฮะข้างหลังครับแล้วไงแล้วไงแล้วไงหลอกแห่มาแต่เขาเปิดพลังครับพังไม้กันไปครับ แย่แล้วเอาติดอีกแล้วครับโอ้แต่ยังดีครับวนไม้ได้อยู่วนไม้ได้อยู่วนได้อยู่วนวนวนก่อนวนก่อนไม้นี้ไม้นี้ไม้นี้ยังไงวาง stun ครับทันทีครับผมเอาละฮะเอาละฮะ เอาละฮะด้านหลังมีช่วยกันแล้วครับช่วยคาวบอยได้แล้วนะตัดสินใจครับแย่เอาโอ้โอ้ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่ครับ ยังไล่อยู่ครับวางไปอีกหนึ่งไม้ด้วยนะฮะวางไปหนึ่งไม้ด้วยครับผมด้านหน้ามีนะต่างให้เล่นได้ครับแต่ว่าโดนตีไหมเอาไม่โดนซะอย่างนั้นครับ โอ้โหดันพลาดเลยครับ killer ยังไม่ได้ใครเลยครับตอนนี้เหลือแค่สองเครื่องครับเซอร์คุมเกมอยู่ครับผมวนกลับหลังอ้าวเรียบร้อยเลยครับ ผมบอกยังไม่ได้ใครเลยครับมิเนเร่แล้วก็นอนทันทีตรงนี้ซ่อมต่อครับผมสองคนครับช่วยกันซ่อมแบบสบายๆ ช่วยกันซ่อมกับเมกครับ นักปั่นนะฮะในทีมครับไปแล้วครับผมมิเนเร่เองก็เรียบร้อยออกจากเกมครับ เจอ killer perk มะนาวเข้าไปครับผมจังหวะนี้ เนี่ยบาง perk คุณผู้ชมเห็นนะว่าเซอร์เขาใส่อะไร killer ใส่อะไรเห็นหัวกะโหลกสี่อันไหมฮะอันนี้เป็นของ killer นะครับก็คือธนาโทนั่นเองครับ ใครไม่โทรแต่ธนาโทนะฮะ พังเครื่องกันไปครับ เอายังไงต่อครับวินเทอร์ไลฟ์ จะกลับมาเครื่องเก่าเหรอฮะกลับมาเครื่องเก่าครับ ตรงนี้มุดมาข้างหลังแล้วครับโอ้โห เจอครับแล้วเจอคู่ด้วยครับตีด้านของแพตตี้ไปก่อนนะครับผมโดนไปก่อนแล้วหนึ่งทีไปทางไหนดีครับเนี่ยเล่นในโรงงานสองคนเลยนะฮะกลับมาครับออกโรงงานครับวินเทอร์ไลฟ์ เอามาเจอคาวบอยครับมันจะใครกันแน่ครับเนี่ยคาวบอยก็ซ่อมเครื่องนี้อยู่ครับค่อยๆยื้อไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆซ่อมค่อยๆซ่อมครับผมแล้วมุดมาอีกแล้วครับมาจากประตูมิตินะฮะตรงนี้ killer เดโมกอกอน เข้ามาขวางเข้ามาพังเครื่องเรื่อยๆเลยครับ แห่มาตรงนี้ไม่โดนใครนะครับน่าจะคิดว่ามีคลอเด็ดละมั้งด้านบนไม่ฮิวตัวเองก่อนเหรอ วินเทอร์ไลท์ครับลงมาแล้วครับ มาเจอกับคาวบอยอีกแล้วครับ ยื้อครับตอนนี้มันเหลือแค่สามเครื่องครับต้องซ่อมเครื่องหนึ่งครับเซอร์ของแพตตี้แอนด์เดอะแก๊ง จะยอมปล่อยนอนสักคนยื้อเวลาก็ไม่ดีครับเพราะว่า hook ใกล้ๆเครื่องเลยนี่เห็นไหมฮะ ถ้ามีคนนอนเนี่ยถ้าเป็นคาวบอยฮะนอนแล้วมีปัญหาแน่พังอีกแล้วครับพังเครื่องอีกแล้วครับวนยาวๆครับค่อยๆซ่อมค่อยๆซ่อมกันไปครับทีละนิดทีละนิดฮะ ทีละนิดทีละนิดฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้แก้ธนาโทซะด้วยด้านบนไม่ได้ฮิวเหรอครับไม่ฮิวเหรอ พยาบาลหมดไปแล้วเหรอตอนนี้ killer มาแล้วครับมาแล้วครับต้องฉีกแล้วฮะแพตตี้วิ่งก่อนทันทีครับผม killer ตัดสินใจพังเครื่องอีกแล้วครับวินเทอร์ไลท์ก็กลับมาครับกลับมาจะจะซ่อมเสร็จกันไหมเนี่ยวันนี้ โดนคุมเครื่องครับ หรือจะซ่อมสามเครื่องไหมครับเอาไงดีฮะ เอาไงดีครับสุดท้าย killer ตัดสินใจครับมาเล่นตรงนี้ที่มีไม้ไม้เดียวครับผม วางไม้ไปแล้วครับแล้วใช้ skill ครับพังไปเลยทันทีครับผมเอาเฮ้ยเอาแย่แล้วเออด้านหน้ายังมีด้านหน้ายังมีด้านหน้ายังมีแต่ไม่น่าจะทันก็ไม่มีอะไรจะหนีครับ วิ่งมาพลาดไปแล้วเอาเดินหันไปโดนเล็บเดโมกอร์กอนซะอย่างนั้นครับแล้วก็กัดเลยแล้วกันเนี่ยเดโมกอร์กอนเพราะคนแรกเมื่อกี้มีเรไม่ต้องใช้โมริครับ อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาไงครับซ่อมทันปะเนี่ยซ่อมทันหรือเปล่า killer รอมุดไหมฮะเอาไม่มีแล้วครับหลุมน่าจะโดนแก้ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วน่าจะซ่อมได้ครับน่าจะซ่อมได้ครับเปิด perk เลยแล้วกันนะในช่วง late game ครับ เดาอะไรกันไว้บ้างครับตรงนี้จะซ่อมไม่เสร็จเลยครับซ่อมไม่เสร็จเลยครับเสร็จแล้วนะฮะปล่อยแห่ไหมยังครับมาเจอกับทางฝั่งของเม็กครับเม็กวางไม้ขู่เลยครับผมเอาเลยเฮ้ยรอดแค่คนเดียวก็ชนะครับแค่คนเดียวก็ชนะครับวางไม้ไม่พักเลยครับตอนนี้ครับจะไปไหนดีครับแย่แล้วครับโดนตีครับผมเปิดทันหรือเปล่าครับเปิดไม่ทันครับไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะฮะ killer มาแล้วครับ killer มาแล้วครับค่อยๆเนียนครับค่อยๆเนียนครับพิทไลท์ค่อยๆเนียนแต่ killer หันไปผิดทางครับผิดทางครับฝั่งนี้มี perk ยื้อตัวเองไหมไม่มีครับผม รู้แล้วครับว่าเปิดประตูนี้แน่ๆวาง trap ก่อนเลยแล้วกันครับจะได้มาเฝ้า วินเตอร์ไลฟ์ครับขอแค่ คนเดียวเท่านั้นนะฮะ คนเดียวเท่านั้นครับ ได้ไหมครับเปิดต่อครับเปิดต่อรอบนี้เจอเขามานี่มีปัญหาแน่แย่แล้วครับแย่แล้วครับผมไม่ทันว่ะอุ้ยอุ้ยมีไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียวเอาไงอะเอาไงอะโอ้ต้องไปฮิวด้วยครับต้องไปฮิวด้วยครับผมกำลังจะเก็บสี่เหมือนกันครับกำลังจะเก็บสี่เหมือนกันปล่อยแห่มาแล้วครับไม้พังครับเอาเรียบร้อยครับไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับไม่ต้องหาแล้วครับเอาเจอศพเพื่อนด้วยครับเจอศพเพื่อนด้วยครับผมพยายามจะหลอกหลอก skill ได้ไหมได้ไหมไม่มีอะไรเลยตรงนี้ฝัดเป็นก็ไม่ได้ใช้แต่สองหลบมาครับผมกลายเป็นโจมตีพลาดไปครั้งหนึ่งครับ killer killer ปล่อยแห่มาปล่อยไม่โดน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 เอาไงเอาไงโดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับแต่นี่ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับผมไม้ไม้เดียวครับไม้ไม้เดียวแล้วตัดสินใจครับโอ้โหโดน killer พังไม้อย่างไวไม่มีแล้วครับมุมนี้แมสทางซ้ายมีหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันไม่ได้จำนะกระโดดหน้าต่างครับไม่ทันครับผม เฮ้ย ต้นเกมมาอย่างดีเลยครับ หลุมเหรอ เฮ้ย killer น่าจะรู้อ๋อได้ยินเสียงอ๋อ อ๋อ ไม่ทันอ่ะ อ้าวอุ้มเลยแล้วกันครับ เพราะว่าไม่ได้มีปักมีดอะไรอยู่แล้วนะเอาไปแขวนก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอปิดหลุมนะฮะ เฉยเลย เก็บสี่เท่ากันเฉยเลยฮะ เออเมื่อกี้ก็เหลือเครื่องหนึ่งปะ เมื่อกี้เหลือเครื่องหนึ่งปะ ของ เซอร์ซียูอ่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของ แพตตี้แอนด์เดอะแก๊งเนี่ยซ่อมได้หมดนะครับ ถ้าเมื่อกี้เซอร์ซียูเหลือเครื่องเดียวเนี่ยทีมแพตตี้แอนด์เดอะแก๊งก็จะชนะทันทีเพราะว่าซ่อมเครื่องได้มากกว่านั่นเองครับ กลับมาเฝ้าไม่ทันครับผม นี่ผมไม่แน่ใจนะ